มีความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้ คุณแพทองธารชินวัตร กับสามี ไปเยี่ยมคุณทักษิณ ซึ่งรับโทษมาแล้ว1 เดือนกับอีก18 วันหรือ48 วัน โดยที่บรรยากาศมีมวลชนคนเสื้อแดงบางส่วนมาปักหลักรอเช่นเดียวกับทุกครั้ง ถึงเวลา ก็มีคนนี้เนี่ยเข้ามาระบุว่าถูกยิงสมัยร่วมชุมนุมจนพิการขอความเป็นธรรมยังไม่ได้รับการเยียวยา ชุลมุนเล็กน้อย ก่อนที่คุณแพทองธาร อดีตนายกอดีตหัวหน้าเพื่อไทยจะฟังเรื่อง มอบหมายทีมงานรับเรื่องไปดำเนินการ เข้าไปประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงก็กลับออกมา แล้วก็บอกกับนักข่าวว่าคุณพ่อได้กล่าวผ่านมายังลูกสาวว่ารู้สึกเสียใจ
ต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง รวมถึงเสียใจที่ไม่มีโอกาสได้ไปกราบพระบรมศพของพระองค์ท่าน
สุขภาพโอเคค่ะก็
เนื่องจากว่าคุณพ่อเคยถวายงานรับใช้พระองค์ท่าน
บอกว่าเสียใจ
อยู่หลายครามาหลายปี
ที่ไม่ได้มีโอกาสไป
คุณพ่อรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเสียดายอย่างมากค่ะ
หลายปี ก็ฝากมา สุขภาพโอเคค่ะก็ บอกว่า ก็คุยกันเรื่อง บอกว่าเสียใจที่ไม่ได้มีโอกาสไป กราบพระศพค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็เคยถวายงานรับใช้หลายปีค่ะ ก็ฝากมาค่ะ
คุณพ่อได้มีการพูดถึงเรื่องของสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอะไรของพระองค์ท่านบ้างไหม
ใช่ค่ะก็พูดรายละเอียดกันภายในครอบครัวค่ะ ก็เสียดายไม่ได้
และในสุขภาพคุณพ่อตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ
คุณพ่อหายเครียดแล้วหรือยังฮะตอนนี้
ขอบคุณค่ะ ก็มีบ้างนะคะเรื่อยๆ